ขอบคุณในทุกกำลังใจ ขอบคุณใน ทุกแรงเชียร์ทั้งแฟนบอล ที่สนามและแฟนบอลที่บ้าน บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด จะเดินหน้าเป็นแชมป์ทุกแชมป์ของประเทศไทยให้ได้ วันที่ 29 ในบ้านเราจะผ่านรอบ FA ครับเพื่อเป็นแชมป์ FA ครับให้ได้อีกปีหนึ่ง
วันนี้ เป็นบอลน็อกเอาท์ต้องไม่ผ่อนต้องบดให้เละไปเลย ต้องเอาชนะภายใน 30 นาทีแรกให้ได้ เล่นให้แฟนบอลมั่นใจ เล่นให้แฟนบอลมีกำลังใจ เล่นเพื่อทีม เล่นเพื่อเป็นแชมป์1 2 3